น้องนิวนี่ต้นหม่อน ลูกหม่อนเต็มเลย เห็นไหมลูกหม่อนสีม่วงสุกแล้ว แต่ว่าสีแดงยังไม่สุกเนี่ย
สีแดงก็มันก็ไม่สุก
ครับสวัสดีครับวันนี้ป๋าพาพี่นัทกับน้องนิวเยียร์มาบ้านย่ายงนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บลูกหม่อนกัน น้องนิวมากินหม่อนไหม ประโยชน์ของลูกหม่อนนะครับ เขาจะช่วยเรื่องการบำรุงสายตา แล้วก็จะลดไขมันในเส้นเลือดนะครับ ในส่วนของใบนะครับ จะนำไปทำชาเพื่อที่จะมาบำรุงร่างกาย
หม่อนเต็มเลย
ลดไขมันในเส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอลนะครับ นัทมากินหม่อนไหม หม่อนออกเต็มเลยน้องนิว นี่หม่อนสุกแล้วนี่
ว้าวน่ากิน
น่ากินไหม ต้องไปล้างก่อนนะ เปรี้ยวไหม น้องนิวกินลูกสีแดงไปนะครับ ค่อนข้างที่จะเปรี้ยวมากเลย หม่อนกันปะ
เอาลูกที่มันใหญ่ๆอ่ะบนน้ำมันจะหวาน
นี่ด้านล่างนี่เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยนะครับเราจะเก็บลูกสีดำๆ
นี่ไง
เพราะลูกสีดำมันจะสุกแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงมันจะยังไม่สุกนะครับ อ่ะเก็บให้น้องนิวกินด้วยนะ
ใส่หน้าเราเลย แล้ว
เมื่อเราเก็บเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำกันนะ
ในเมีย
เดี๋ยวพาไปล้างก่อน นี่ป่าเจอลูกสีดำๆแล้ว เดี๋ยวป่าจะเก็บให้หมดเลย
ลูกใหญ่
อันนี้เหรอ
เออพี่เก็บผิดแล้วน้ำไม่หนักไม่เอาพี่
นี่ข้างในมีไหม
แล้วหนูถือเองไม่ได้เหรอ
พี่นัทให้น้องนิวถือหน่อย น้องนิวอยากถือ
มด แอมเจอมด มันอยู่ในหมอนน่ะ
สิ่งที่ติดอยู่กับลูกหม่อนนะครับ จะมีพวกหยากไย่ครับที่เกิดจากแมงมุม
มันอยู่ในหมอนใช่ไหม
แล้วก็จะมีมดนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างกันเลย หืม นี่ป่าได้สองเม็ด
ป๋ามดอยู่ในนี้ด้วย
อืมเดี๋ยวค่อยไปล้าง น้องๆเห็นสีขาวไหมครับมันคือหยักไย่นะแต่ป่าจะเอาไปล้างแล้ว นี่เดี๋ยวเราต้องล้างก่อน
ได้แน่
มันจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยเราต้องเอามาล้างก่อน ไหนลองกินดิ รสชาติเป็นไงบอกเพื่อนๆด้วย
เคยกินอันนี้อ่ะ
เคยกินไหม หวานๆเนาะ อืม ไปไปหน้าบ้านป่ะ
กินเนี่ย กินไม่ได้
อ่าเอาเลย อ่าพี่นัทกินแล้วน้องนิวดู น้องนิวอ้าวกินลูกหม่อนเร็ว
แม่ค่ะลูกใหญ่
เอ๊ะน้ำมันเปรี้ยวนิว เนี่ยป่าบอกน้องนิวแล้วน้องนิวกินลูกสีแดงเปรี้ยวมากเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ้าวน้องนิวเปรี้ยวเหรอ เอาสีนี้ดิเอาสีดำๆอ่ะสีดำๆมันจะไม่เปรี้ยว โอเค
เอาไม่หวานนี่ลอง
หวานไหม เออดำๆมันจะหวานเนาะ ถ้าสีแดงมันจะเปรี้ยว ถ้าสีออก ดำๆมันจะหวาน เออสีดำมันจะหวาน เอานี่ป๋ากับพี่นัทกับน้องนิเยียก็ต้องให้บายเพื่อนไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับปุ่มแดงๆนะบ๊ายบาย
เลือดเลยนะหนูดิ
ว้ายน้องนิวกลัวไหม
Sticks and stones will all fall down.